เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมเห็นเพื่อนผมมาเล่น แอปหนึ่งชื่อแอป Faceapp มันเป็นแบบแอปที่ เปลี่ยนตัวเราให้มันเป็นเพศตรงข้ามได้เว้ยเป็นเพศหญิงเพศชายจากเพศชายเป็นเพศหญิงจากเพศหญิงเป็นเพศชายเว้ยแล้วคืออย่างนี้ คือผม อยากลองเปลี่ยนตัวละครใน ROV ให้มัน เป็นเพศหญิงตอนนี้3ตัวก่อนเอา3ตัวก่อนครับมีฟลอเรนติโนเอ้ยไม่ใช่ฟลอเรนติโนดิฟลอเรนตินีแล้วก็ซูเปอร์มีแล้วก็ลูกี้ ลองดูนะครับลองเปลี่ยนเป็นผู้หญิงดู คนแรกเริ่มจากฟลอเรนตินี เดี๋ยวเปลี่ยนเพศก่อน เปลี่ยนเพศหญิงครับเป็นเพศหญิง โอ้โห หน้าใสขึ้นเยอะ นำไปใช้ก่อน เอ้ยไม่ยิ้มเลยอ่ะฟลอเรนตินี่เราเอายิ้มหน่อย <laughs> ยิ้มเห็นฟันน่ารักกุ๊กกิ๊ก ส่งผมเอาผมยาวผมยาว เป็นผู้หญิงต้องผมยาวสิคะลูก <laughs> เอาหน้าเด็กหน่อยฟลอเรนตินี่ต้องเอาประมาณนี้นะอายุน้อยประมาณ2กำลังดีสัก20 18หน้าใสมากเขาก็ไม่ค่อยมี ต้องอย่างนี้สิใส่แว่นตาด้วยเขาใส่แว่นตากันหมดเนี่ย ใส่แว่นตาด้วย เอ้ยมีแว่นตาด้วยว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาครับแล้วก็ หมอแต่งเอารูปภาพนะแล้วก็ แต่งนี้ ถ้าเกิดผมเอา มอนฟินกับคนที่มีชื่อเสียงนะผม ไม่รู้ว่าโดนดราม่าไหมเอาแบบธรรมดาโอ้โห ขาวมาก โอ้โหฟลอเรนตินี่เราขาวมากงวยตายแล้ว สวยเหมือนกันนะเราเนี่ย น่ารักไม่เบา แต่งหน้าด้วยแต่งหน้าด้วยต้องมีลิปปากต้องแดงๆนะคะลูก <laughs> เอาหน่อยเอาหน่อย เสร็จแล้วครับ คนแรกฟลอเรนตินี่ฟลอเรนตินี่ <laughs> ก็ดีนะเดี๋ยวสวยไปอีกแบบ บันทึกไป ไปเสร็จก่อน คนต่อไปนะครับเป็น ลูกี้ วายลูกี้ เปลี่ยนเป็นเพศเพศหญิงเพศหญิง ออกจะมีเป็นแบบผู้หญิงมีอายุหน่อยๆเป็นแบบป้านะเป็นป้านะ อายุต้องเป็นป้าๆนะ อายุ สูงอายุหน่อยสูงอายุหน่อยโอ้โหใช่เลย โอ้โห โคตรป้าเลยลุง ทรงผมต้องยาวสิเป็นผู้หญิงอ่ะ เออ แบบเดิมดีกว่า เอาแบบเดิมดีกว่า เอาไหนดีขนาดอะ โอ้จมูกโตแล้วไม่เอาแล้วจมูกอะจมูกโตแล้ว เพศทรงผมยิ้ม ยิ้มอ่ะลองยิ้มอีกทีดิ อ่ะ ฟันชิดหน่อยลูกกี้โอ้โหยิ้มอย่างนี้สิ แว่นตาไม่ต้องใส่นะลูกกี้ แต่งหน้าหน่อยแต่งหน้าหน่อยปากชื่นชื่น มีลิปมีสีลิปวันวาวมันๆสักนิดนึง ลูกกี้ค่ะเสร็จละ ลูกกี้ อ่ะ ลูกกี้เสร็จแล้วก็เหลืออะไรซูเปอร์มี่เหลือซูเปอร์มี่อีกตัวหนึ่ง มาซูเปอร์มี่ ซูเปอร์มี่ต้อง ดูหน้าเข้มๆหน่อยนะดูหน้าเข้มๆหน่อยโอ้ลูกกี้เมื่อกี้ลืม ไม่เป็นไรลืมมอร์ฟิน เรียกอะไรเนี่ย มอร์ฟิกมอร์เฟิกอะไรไม่รู้นะครับผม ช่างมันช่างมันเปลี่ยนเพศลูก ซูเปอร์มี่กัน ซูเปอร์มี่ของเรา ผมไม่เนียนเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวค่ะซูเปอร์มี่หน้าขรึมๆหน้าขรึมๆไม่ยิ้มไม่ยิ้ม เขาไม่ต้องนะครับผมทรงผมยาวหน่อยเนี่ย เอาให้ยาวนิดนึง อ่ะว่าไง อ่ะ ค้างอยู่นานไม่ได้นะ โอ้โห โอ้โหไม่มีดีกว่า หน้าต้องเด็กหน่อย อย่างนี้สิ ดูเป็นผู้เป็นคนนะซูเปอร์มี่ แต่ผมนี้นี่น่าจะหวีสักหน่อยนะ นี่ต้องใส่แว่นตาด้วย ซูเปอร์มี่เรา สาวออฟฟิศที่ว่าเฮ้ย ธรรมดาที่ไหนเนี่ยสาวออฟฟิศวะเฮ้ย ต้องคนนี้เลยขาวๆ มา เอา นานจัด นานจัด โอ้โหสาวออฟฟิศขาวจั๊วะ ซูเปอร์มี่เรานี้เหมือนหญิงสุดแล้วครับผม เหมือนผู้หญิงสุดละ แล้วดูทรงผมดิเนียนขึ้นเยอะโอ้โห ซูเปอร์มี่ ปากต้องแต่งหน้าหน่อย แต่งหน้าให้หน่อย ปากแดงแดงแดงฉ่ำเลย คือซูเปอร์มี่เรา เนี่ยโคตรได้ โคตรได้ ซูเปอร์มี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมแถมให้อีกคนนึงนะครับ มาแล้วครับผม อีกคนของเรา เอ็นอะไรดี เอ็นซี่เอ็นซี่แล้วกัน ดูหน้าตานี่เหมือนผู้หญิงอยู่นะ
Wow.
ฮะ ต้นฉบับทำไมเป็นผู้หญิงวะ เฮ้ย เป็นผู้ชายไม่ใช่วะ What อ๋อเป็นผู้หญิงอะเป็นเพศหญิง เฮ้ย ดูสิทุกคนโอ้โห หน้าโคตรหวานอะเอ้ย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย โอ้อย่ายิ้มเลย อย่ายิ้มเลยหุบปากเหมือนเดิมดีกว่า แต่งหน้าหน่อยแต่งหน้าหน่อยปากแดงๆหน่อย กำลังดีกำลังดี ใสๆทรงผมยาวได้ไหม อยากเห็นทรงผมยาวอ่ะยาวได้ไหม โอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เฮ้ยสีดำนะ ลองเป็นสีดำดิสีผม โอเคอยู่นะครับเนี่ย หน้าแบบโค้งใช่โอ้โห เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ไม่เนียนไม่เนียนโอ้ยน่ากลัวไปน่ากลัวไป ทรงผมยาวไม่โอเคแล้ว ลองสั้นเหมือนเดิม เอ็นซี่นี่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ว่าไงผมสั้นได้ปะผมสั้นได้ปะ เฮ้ย อันนี้มันไม่ได้ มันไม่เนียนนะครับ มันไม่เนียน เอาเหมือนเดิม ผมทรงเดิม แต่ว่าย้อนผมสีดำ very good ต้องอันนี้ด้วยนะ เอาผู้หญิงหน้าใส ผมว่าสวย ออกมันดี ออกมันดีแน่นอน เอ้ย หัวเถิกชิบหายเลย เดี๋ยวเปลี่ยนคนกัน เดี๋ยวเปลี่ยนกัน เปลี่ยนรูปกัน อ๋อ เปลี่ยนรูปกัน เปลี่ยนรูปกัน ใจเย็น หัวมันเถิกไป ไม่ได้อ่ะ ไม่ใช้แล้วกัน แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย ไว้ เอาแบบหน้านุ่มหน่อย หน้านุ่ม สาวกำลังแบบละอ่อนละอ่อน สวยอยู่นะ ใช้ได้ ดูสิครับผม โอ้โห เอ็นซี่ของเรา ไม่เร็ว โอ้โห ดูเหมือนผู้หญิงขึ้นเลยอ่ะ หน้าโคตรเหมือน เอาเรื่อง เอ็นซี่อะ เอ็นซี่ เดี๋ยวให้ดูนะ มีแต่ง หลังจากแต่งหญิงแล้วเป็นไงบ้าง แต่ละคน อ่ะ เดี๋ยวคนแรกกัน คนแรกนะครับ คนแรก ส่งเข้าประกวด น้องฟลอเรนตินี่ ว่ะ เจฟลอเรนตินี่ ใส่แว่นด้วย ดูยิ้มแล้วดีขึ้นเยอะเลยเนี่ย คนที่สอง ป้าลุกกี้ ป้าลุกกี้ ดอก ธรรมดาที่ไหน คนที่สาม โอ้โห นี่มันสาวออฟฟิศ ซุปเปอร์มี่ สาวออฟฟิศนะครับ มากับการลุคใส่แว่น เหมาะกับเป็นสาวออฟฟิศมาก นี่ละอ่อนวัยใสๆ เอ็นซี่ ดูสิ น่ารัก น่าจังขนาด มี 4 คนส่งเข้าประกวดนะครับ EP แรก EP 2 อาจจะมี ลองติดตามดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มี 4 คนส่งเข้าประกวดก่อน เดี๋ยว EP 2 ยังมีใครบ้างก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม